สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในรายการท่องเที่ยวรอบโลกครับ และในวันนี้เราจะมาแนะนำ 5 สถานที่ท่องเที่ยวในทวีปยุโรปครับ ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนควรที่จะไปเหยียบกันนะครับ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันหมุน
1. เมืองโบราณดูบอฟนิกประเทศโครเอเชียครับ ดูบอฟนิกเป็นเมืองเก่าแก่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองเก่า ที่สวยที่สุดในทวีปยุโรปด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่งดงาม และตัวเมืองที่มีพื้นที่ติดกับทะเลเอเดรียติกทำให้ดูบอฟนิกเป็นเมืองที่มีทัศนียภาพที่สวยงามจนได้รับขนานนามว่า เป็นไข่มุกแห่งทะเลเอเดรียติกเลยทีเดียวครับ ด้านสถาปัตยกรรมนะครับ เมืองดูบอฟนิกเป็นเมืองที่มีการผสมผสานสถาปัตยกรรม กอธิกบาร็อกและเรเนซองส์ครับไว้อย่างลงตัว ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน และได้รับการจดทะเบียนเป็นหนึ่งในมรดกโลกในปี 1979 ครับ ซึ่งหากใครชื่นชอบ การท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แล้วอยากพักผ่อนด้วยนะครับ ดูบอฟนิกดูเหมือนจะเป็นเมืองที่ควรจะไปเยือนที่สุดแล้วนะครับ เพราะคุณจะได้ สัมผัสกับความงามที่มั่งคั่งของเมืองครับ และความสวยงามของทะเลไปพร้อมๆกัน 2 นะครับ อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ อัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องรองเท้าไม้ ร้านกาแฟ และเมืองแห่งไฟแดงนะครับ เพราะเป็นเมืองที่ผลิตรองเท้าไม้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของผู้คนที่นี่ครับ และด้วยความที่ชาวอัมสเตอร์ดัมเป็นคนที่ชอบพบปะสังสรรค์ จึงทำให้อัมสเตอร์ดัมเต็มไปด้วยร้านกาแฟและสถานที่พักผ่อนยามว่างมากมายเลยทีเดียวครับ เรียกว่ามีอยู่ทุกตารางนิ้วเลยครับ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ อัมสเตอร์ดัมยังเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านความโรแมนติก โดยเฉพาะในยามราตรี ที่ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงการพักผ่อนและความสุนทรีไปพร้อมๆกัน และยังเป็นเมืองที่มีกลิ่นอายความโบราณแฝงตัวอยู่ท่ามกลางความทันสมัยอย่างลงตัวด้วยครับ และหากได้ไปเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมก็ไม่ควรพลาดที่จะเดินชมความงามของโบสถ์เก่าแก่มากมาย ที่มีความแตกต่างกันทางด้านสถาปัตยกรรม ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกถึงความแปลกใหม่ ทุกครั้งที่ได้ไปโบสถ์เก่าแต่ละที่ครับผม 3 นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ไม่พูดถึงคงจะไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นที่รู้กันดีว่าประเทศเล็กๆประเทศนี้ มีทัศนียภาพเรื่องภูมิประเทศที่งดงามมากแค่ไหน เลยไม่แปลกหากสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นที่ที่คนทั่วโลกอยากไปและอยากสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ต้องค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวให้มากมาย เพราะทุกย่างก้าวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์โอบล้อมไปด้วยทัศนียภาพที่งดงามมากมาย ให้คุณได้ประทับใจ กลับบ้านไปเต็มกระบุงครับ ซึ่งหากจะถามว่าทัศนียภาพที่ว่านี้มันงดงามยังไง งานนี้คงตอบไม่ได้ แต่หากไปถามใครที่เคยไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนนี้งดงามเหนือคำบรรยายจริงๆ 4 นะครับ กรุงโรมประเทศอิตาลี โรมเป็นศูนย์กลางของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่จะทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกตื่นตาตื่นใจไปกับความงดงาม และน่าทึ่งของสถานที่เก่าแก่มากมาย ที่อยู่ห่างกันเพียงแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น ซึ่งหากใครได้มาเที่ยวที่โรมแล้ว รับรองว่าไม่ต้องเสียเวลามากมายในการเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆเลยล่ะครับ ในขณะเดียวกันโรมยังเป็นเมืองที่มีสีสันทั้งยามหลับและยามตื่นเรียกว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ซ้ำยังมีบรรยากาศที่โรแมนติกไม่แพ้ที่ใดๆ จึงไม่แปลกหากคู่รักมากมายทั่วโลก จะเดินทางมาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันที่นี่ครับ 5 ครับ ทะเลสาบพิตไวประเทศโครเอเชีย ทะเลสาบพิตไวเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ตั้งอยู่ทางพื้นที่อุทยานแห่งชาติพิตไวประเทศโครเอเชีย ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปยุโรปที่ใครๆต่างกล่าวขานถึงความงามความอุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์สดชื่นของธรรมชาติที่นี่ จนทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปเยือนได้รู้สึกถึงความอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และสีสันของธรรมชาติที่งดงามราวกับแต้มสีไว้เลยทีเดียว และ 5 สถานที่ที่กล่าวมานี้ คือแหล่งท่องเที่ยวในทวีปยุโรปที่สักวันหนึ่งทุกคนควรที่จะไปสัมผัสกันนะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com ด้วยครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆ
ใจ
ที่ทำให้ผมได้นำมาเล่าในวันนี้
หนึ่งใจ จะ
ครับ
ต้องการอะไร
จบแล้วครับ
ให้มันมากมาย ให้มันวุ่น